ประมาณนี้แหละครับผมก็ต้องเข้าไปเนาะไม่เย็นหลายวันก็ต้องเข้าไปนะครับผมใครง่วงก็พักผ่อนได้นะพักผ่อนตามสบายได้เลยนะครับผม ไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม กำลังใจไม่มีวันหมดนะครับผมท่านก็ส่งกำลังใจกันนะจ้านะจ้าขอบคุณมากสตอรี่อยู่นะครับผมบางทีก็ขึ้นตรงหน้าเฟซใหญ่ๆเลยทีเดียวเลยนะครับผมอยู่ที่ เอ ไอ เนาะ เอ ไอ นะ <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยสบายก็หายจากสบายนะได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะเปิดเปิดค่าก่อนมาเห็นให้เย็นเนาะให้ตัวเองเนาะก็สนุกดีนะครับผมก็เป็นครับขอบคุณมากมากครับสติ๊กเกอร์ สวยงามสวยงามครับขอบคุณมากๆนะครับพี่พี่ปานีมาสิงห์ก็กินอิ่มนอนหลับครับผมกินขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทะเลใจคาราโอเกะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคือรักกันเหมือนพี่เป็นน้องนะประมาณนี้นะครับผมก็ <coughs> แม่ต้องว่าก็ขยันเหมือนเดิมนะครับพี่หล่อ <laughs> อยู่ในเมืองกรุง ปืนกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาครับครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การสวัสดีคุณ สวัสดีคุณคำพองเมื่อกี้ไปแล้วนะขอบคุณมากผมพี่ติ๊กก็สวัสดีครับน้องรอมาส่งกำลังใจให้จ้าขอบคุณมากครับผมพี่มนพก็เปิดบ้านทุ่มครึ่ง สวัสดีครับสวัสดีน้องมาเจอคนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วสี่นาทีนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผมก็ขอบคุณคุณพี่ติ๊กพรจิตานะครับผมพี่สาวนะน้องมาเจอคนแต่ฟังเพลงครับ <laughs> ขอบคุณมากครับผม ดอกไม้พี่ดอกไม้ไปขายหมดแล้วมาเติมพลังบัวก็เยี่ยมมากเลยครับผมก็เลยต้อง แบบ ต่อกันนิดหนึ่งประมาณนี้เห็นหน้าเพื่อนเพื่อนๆนิดหน่อยก็ดีใจนะครับดีใจแล้วนะครับน้องหล่อนะครับก็ อี เมืองสุพรรณบุรี มีของดี มานาน เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอลาม โอกาสให้น้องหล่อได้ไลฟ์สดนะครับผมเปิดค่าการมองเห็นนะ <laughs> ก็เรียกเปิดค่าการมองเห็นนะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากทักทายนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม <laughs> ไปเที่ยวบ้านมาเนี่ยวันอะไรนะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับที่ กันไปนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ใดๆยืนเคียงไปคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็นครับสวัสดี เอฟ ซี นิติพงษ์ปลื้มใจนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับคุณพี่สุดาพรก็กำลังรับชมนะครับ ขอบคุณ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมองพี่นุ่นว่ากับสังกัดทัพสามก็ทักทายสบายสบายนะครับขอบคุณมากครับผมแม่อุ้ยก็นอนก่อนจ้าน้องล้อได้ครับได้ครับเมื่อกี้บอกเวลาไปแล้วนะบอกเวลาไปแล้วนะขอบคุณมากครับผมก็ทักทายกันได้นะเปิดบ้านเผื่อใครว่างก็แวะเข้าไปให้กำลังใจกันได้นะครับผม ทำงานครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่เฉลียวรัตแก้วจันทร์คนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมาก <laughs> พี่มนกก็สวัสดีนะครับผมพี่นวลพี่นวลนะพี่นวลนะขอบคุณมากครับสังกัดทัพสามนะขอบคุณมากครับผมพี่นวลสังกัดทัพสามก็กำลังใจไม่หมดถ้าไม่หยุดส่งกำลังใจให้นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับผมพี่นวลก็ทักทายยามครามขอบคุณมากครับผมพี่นวลพี่นวลก็สังกัดทัพสามนะครับกำลังรับ <coughs> ก็ทักทายกันไปนะทักทายกันไปนะ ทักทายกันไปนะครับโอ้คงช้างสุวรรณี วันละตำจำยังหัวล้าน อันตพานเศรษฐีใจเล่เล่นของป่า ฟ้าคู่กับผู้เขียว น้องมาเจอกับพี่ดอกไม้คนสวยสวัสดีค่ะนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะจ๊ะนะครับขอบคุณมากครับผม นะครับผม พี่ดนวล ก็ทักทายนะจ๊ะ คุณแม่โอ้ยนะผมคุณววรรักนะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมที่สมสารหารักบ้านไกล สวัสดีครับสวัสดีดอกไม้พอเพียงคำคุณดอกไม้พอเพียงคำนะครับสวัสสวัสดีมาทักทายมาก <laughs> ถ้าตกน้ำขังก็โอเคอยู่นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผม ไปเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับใครผ่านใครผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วก็ดีใจนะดีใจกับท่านนะครับผม บางท่านก็อะไรนะ เหมือนคมมีดกรีดกลางใจเป็นรอยแผลให้เรา เอาเพลงใหม่ๆนะครับตอนนี้นะครับผมเอาเพลงเก่าอะ <laughs> เพลงเก่าอยู่กับจะพา พี่ติ๊กก็จะเรียกว่าแก้วจันทร์รักๆ love love ขอบคุณมากครับผม ไม่อยู่พี่ทนฟังนะครับผม เปิดตะวังในหัวอก <laughs> พี่ติ๊กคนสวยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อยู่ที่ระบบนะเราไปค้นหาก็ไม่เจอนะค้นหาก็เข้าไปพิมพ์ไกลก็ อาจารย์มอบหัวใจให้นะจ๊ะรักๆครับผมขอบคุณ โบราณมีกันทุกปี คุณพี่ปานี่ก็สวัสดีจ้าคุณติ๊กนะครับสวัสดีคุณติ๊กนะครับขอบคุณมากๆครับผม เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่ตายตาคนมอง อย่า เงินให้ได้เงิน ก็ให้เจ้าพระ ทะเลใครอยู่ใกล้ทะเลก็มีทะเลใจนะครับผม <laughs> พี่ไม่ขึ้นตรงสตอรี่หรือจ๊ะ ไม่ขึ้นครับไม่ไม่ขึ้นครับผมเป็นบางวันนะบางวันนะครับผมบางวันนะบางวันที่คุณ เอ ไอ ดันมาก็จะขึ้นนะครับเห็นขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม <laughs> นะแต่หน้ากากไปก็ ไม่ ตุ้มไปให้แรงเข้า พัดไล่ความมืดเย็นหนาวขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมากมากเลยครับผมพี่ติ๊กก็ ว่าจะไปห้องน้ำหน้าหน้าสดหลอกกว่าเมื่อคืนนี้นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดี แม่อุ้ยนะครับผมแม่อุ้ยนะบวรรักนะครับขอบคุณมากมากครับใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ทักทายกันไปเนาะ <coughs> ทักทายกันไปนะครับผม พี่มนพก็ส่งเพื่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ มาก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับน้องหล่อขอบคุณมากครับคุณพี่มานพผันจันหานะครับผมขอให้นอนหลับฝันดีมีความสุขนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับผมไปตีก็ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับผม <laughs> คิดถึงก็มาสิจ้านะครับผมขอบคุณมากครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การ <laughs> <laughs> ยังยังพี่ไม่ลืมเรื่องอายุนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคนเราเนาะคนเราเอาเวลาของสามทุ่มนะมาเป็นเวลาไลฟ์เนาะ ขอบคุณมากมากเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดี ก็มาที่ค้ารออยู่ก็มาที่ค้ารออยู่นะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับผม คุณพี่ปานีก็สวัสดีจ้าคุณคุณสุดาไกลีบโลกดังนกน้อยลิวล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางเป็นเช้าเย็นขอให้เย็นนาน เมื่อเจอปัญหา น้องเย็นนะผม เรื่องเราแบนเราสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันปัญหามองมายามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนรา เมื่อเจอปัญหา ขอคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ